พี่เขินผมหล่อภาคสองมา พี่เขินผมหล่อ
เออดีเลย
เฮ้ยทำไมมาอยู่หน้าแรงอะฮัลโหลครับ พี่พี่ตาปะเนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ย
ใช่พี่
เฮ้ยพี่ผมคิดถึงพี่มากเลยเนี่ยผมอยากเล่นกับพี่มากเลย
ปิดมาหลายวันเลย
ไม่เป็นไรพี่ พี่บิดผมกี่ครั้งก็ได้พี่ เพื่อพี่คนเดียว
เคเคตาสองตาพอ ผมจะมีเกมแล้ว
อะไรนะ
ตาสองทางเราจะไม่เล่นอีกแล้ว
เล่นไม่เป็นแล้วเนี่ย ยิงไม่ออก
เอ้าเธอทำไมฉันทำไมเสียงทุกคนมันถูกปิดหมดเลยคืออะไร
ฉันก็เห็นเสียงมันปิดนะ เสียงเธอก็ปิด เสียงต้าก็ปิด
เออ ทุกคนเลยอะ ของฉันทุกคนเลยอะ
ของฉันเห็นแค่เธอกับป้า
แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร นี่เรามาเล่น Chamber ดีกว่า เหมาะกับการเป็นน้องตินของเรามาก
ได้ยินปะได้ยินปะ
ได้ยินได้ยิน
เมื่อกี้มันไม่ขึ้นลำโพงอ่ะ
อ๋อน้องเราก็บักเหมือนกัน เป็นไรไม่รู้อ่ะ
เกมหมา
ไม่ได้ยินเสียงเกิดอะไรขึ้น
キャリアがやられた。一人減ったな。ここにしよう。三人目。
残りいち名。
อยู่ไหนอะ อืมนิดเดียว ไม่ได้ยินใครเลย
ช่วงนี้ไปเล่นนี่ จี ที เอ
เฮ้ยผมได้ยินเสียงพี่แล้ว
เออดีใจด้วย
ได้ยินแล้วเหรอ
ใช่
พูดในตี้อะได้ยินอยู่
最後の一人だ。敵残りいち名。
อุ้ยโคตรเท่เลยพี่ชาย พี่บอกว่าพี่ติด FiveM ใช่ปะช่วงนี้
เล่น
พี่ติดอะไรใน FiveM อะครับ
ติดแก๊งอะไรเงี้ย
พี่ไม่ติดผมบ้างเหรอพี่
ได้ดิ
มิดเต็มเลย rotate เปล่า ระวังหลังนะ
เรามา
これでいい。
ประเมินฉัน ผมเคยถามพี่อะว่าพี่มีแฟนหรือยัง
ไม่มีละ
อ๋อเคยถามแล้วด้วยว่ะ
誰から狙
แล้วเองมียัง
ผมผมผมจีบพี่ได้ป่ะพี่
ไม่ได้
เอาทำไมอะพี่มีคนที่ชอบแล้วเหรอ
โหมีลืมอ่ะ
เอ้ยเราตาพูดในปาร์ตี้ทำไม
ก็
เอ้ย
ปาร์ตี้
ชอบแจกจ่ายชอบแจกจ่ายความรู้ความแบ่งปัน
Kitchen
เฮ้ย
テレポーター消失。
เลิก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 
そうはさせない。
敵残りいち名。 A でキャリアダウン。最後の一人だ。
สวย
おっと、すまないね。
พี่ตาชมผมหน่อยพี่ พี่ตาครับ
私っぽくないこと言うけど、多分力を合わせるべきだよ。で、どうしよう。
พี่ตาครับ พี่ตาครับ ชมผมหน่อยครับ ผมเก่งไหมครับ ตาหลุดเหรอ
เออหลุดปะเนี่ย
พี่ไปไหนมาพี่
พี่ฉี่มาไม่ใครแรงอิ่มเร็วเนี่ย น่าจะเป็นไอเจ็ด
โอ้พี่พี่ไปฉี่มาแล้ว พี่ไม่ได้ดูช็อตผมโหดอ่ะโหเศร้าอ่ะ
ไม่หรอ
เออผมโคตรเสียใจอ่ะ
ไปแล้วกัน
ผมเก่งมากเลยพี่เมื่อกี้
เองก็ เองโหดอยู่แล้วเสมอ
ผมเขินนะพี่
ใช้ไว้ Vandal อะไรกันนะ
อา อา เจเอ็ก
แล้วของน้องเองอะ เองใช้ Vandal อะไร
誰か資金余っていないか。
เออมามามา พี่ชอบของเองอยู่แล้ว
เฮ้ย พี่ผม
คิมิโนโตเรโกนินาเตริมานาริโต
พี่ผมผมคิดดีไม่ได้เลยพี่
เอาปืนอะไรมา
เอาแก๊ส
เตาแก๊ส
装備がいる。ありがとう。
サンキュー。
装備がいる。ありがとう。
เฮ้ยขอบคุณครับโหนี่ขนาดผมยังไม่ได้ขอพี่เลยเนี่ย พี่รู้ใจผมเหรอ
รู้รู้ใจไงรู้ใจรู้อยู่สบู่ไทย
ฮะสบู่
ここにしよう。
รู้อยู่สบู่ไทย
ฮะ
มุกอะไรของมันวะ
ให้กูเม็ดเดียว
ใครเองพี่เจ๊ใช่ปะได้พี่
เออของแท้
หน้าใต้หา
ตาย
ตาย
視界を奪う。
ยิงแปดสิบ
เจ็ดมันตายไปแล้ว
テレポーターがやられた。
最後の一人だ。
เอ็มที
พี่ตาครับ
อืม
ปกติพี่กินก๋วยเตี๋ยวนี่พี่เลือกเส้นป่ะพี่
ไม่พี่ไม่กินก๋วยเตี๋ยว
อ้าว เฮ้ยของอร่อยเลยนะพี่
ครับ กินใหม่ใครอ่ะเฟี้ยวอ่ะ
巻き返す
อันไหนครับ
ที่เองเล่นอ่ะ
อ๋อของผมเอง
อ่าแลกกันแลกกัน
พี่บอกรักผมก่อนพี่
นะจุ๊บจุ๊บ ดีใจปะ
ขอบคุณครับ
โอ้ย
アラームボット展開。
อะไรวะเนี่ย
アタック側スポーンでキャリアダウン。敵残りいち名。
โอ้
หายหมด
残念。
ตื่นอุ้ยอยากได้จังเลยสเปกตรัม
ตุ๊ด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 
drop
พี่พี่พี่ตาพี่
อืม
アラームボット配置。
เมื่อกี้พี่บอกผมว่าอะไรนะไอ้เรื่องบะหมี่อะเรื่องเรื่องก๋วยเตี๋ยวอะ
เส้นเล็กเส้นเล็ก
เอาพี่เรื่องเส้นเล็กอะครับ
ถูกทำไมทำไมเส้นใหญ่เหรอ
ไม่
สายสัมพันธ์
กินกินบะหมี่ให้เลือกเส้นแต่ถ้าอยากมีแฟนขี้เล่นให้เลือกผมนะพี่
ว้า
あ、誰とダウン。
พี่ตาดูผมพี่
อุ้ยเธอมันสโมกฉันมองไม่เห็น
完璧。
ไปไหนล่ะ
ไม่รู้มัน
เอ้ย
เฮ้ยเธอมองมองมองตากันมองตา
หลอยไม่ขึ้นมาเลยดิ
これくれない？
มองกินไปเลย
จองผมขนาดนี้ตกหลุมรักผมสักทีได้ไหมครับ โอเคครับ
ได้เสมอละ
พี่ตาพี่
ง่วงนอน ฮะ
ระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงพี่เลือกแบบไหนอะพี่
พี่เลือกเองอ่ะ คิมิโนโตเรโกนิ
จริงจังไม่จริงโจ้
จริงจังไม่จริงโจ้
逃げても無駄。
พี่พูดจริงเปล่าพี่
เนี่ย
พี่ตาผมมาแล้ว พี่ตาผมตายแล้ว
สวย ตามสูตร ขอ skin ใหม่หน่อยดิ ยิงไม่โดนเลยอ่ะ
これくれない？
ขอบคุณครับ
โอ้ยแล้วไม่ซื้อเกาะด้วยนะ
โอ้ยแล้วไม่ซื้อเกาะด้วยนะ
アラームボット展開。
ห้าวไง
ยิงหัว
เอาไปเลยไปเลยเดี๋ยวไปนี่ให้
เสียงซีครับเสียงซี
สิสิสิ
สิสิสิ
排除完了。エリアに敵なし。
แต่เขากู้นะ
残りいち名。最後の一人だ。
เออ สวยสวยครับ
เอ้ย
やるしかないって。
โห
เกือบใจหายว่ะ
เก็บวิงแมน
前半最終ラウンド。
อืมร้อง
เราง่วง
全部使い切って。
ไปนอนที่ห้องผมไหมพี่ถามดิ
<laughs> พี่พี่
ฮะ
พี่ง่วงใช่ปะ พี่มานอนที่ห้องผมก็ได้นะครับ
ยังอยู่บ้านใครอยู่เลย
อะ
ยังอยู่ไหนเนี่ย
อย่างน้อยผมก็มีเตียงของผมนะพี่
เองน้องร้องไปไหมน้องเข้าใจ ไก่อะยังต้มอะ
เขาพูดอะไรวะ
โอ้ย
เขาพูดอะไรอะ
มันเอาลูกออฟหายไปแล้วเหรอตอนนี้
ใช่ครับ
โอ้เชด ไอ้ลูกออมหน้าเบียร์นะ
ใช่
เอาออกแล้ว
グレネード配置。グレネード展開。
逃げても無駄。最後の一人だ。
อุ้ย อือหือ
スパイク。
เลน่าสไปสไปฮัลโหลฮัลโหลสไปโหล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 สไปสไปโหลโหลโหล
ฮัลโหล
โหลโหลโหลเลน่าโหลโหลโหลสไปโหลสไปสไปโหลโหลละสไปสไปค์
ไม่ไม่ได้ซื้อวิงแมนไปนะเออ
ไอเลน่ามันจะแพนกูกูไม่ต้องซื้อ
สไปคือ <laughs> สไปคือ
โอ้ยมันไม่ตายอ่ะ
ไอ้นี่มันแถบนี่
ผมได้อยากได้ยินเสียงพี่อะพี่ เอาพี่ไม่คุยกับผมอ่ะ
ไม่พูดไม่ได้เปล่า
เออน่าจะ เห็นไม่ไม่หาย
เกมหมาพูดในเกมไม่ได้ไปแก
โหผมอยากได้ยินเสียงพี่อ่ะ
โอเค เดี๋ยวไปก่อนหนีเองละ
เมื่อกี้ผมไม่ได้ยินเสียงพี่ พี่ไปแล้วเหรอครับ
ถ้าเจอกันครับ
ผมคิดถึงพี่อะ
ไปเล่นใหม่ ไปไม่เป็นไรน้อง
แล้วแม่งไปละ
เราคิดถึงกันได้ไหม
พี่จะมาอีกไหมอะพี่
เจอกันชาติหน้า
โอ้โหพี่เดี๋ยวพี่
ตอนบ่าย
แย่มาก
ชาติหน้า
น่าจะง่วงแล้วค่ะทุกคน
จริง นะครับทุกคนเจอกันชาติหน้าไม่มีแล้วครับ อี พี สาม